นิทานเรื่อง รัมเพิลสติลท์สกิน เล่าโดยกาลครั้งหนึ่งในวันนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ชายโรงสีคนหนึ่ง อวดอ้างเกินจริงต่อพระราชาว่า ลูกสาวของข้าสามารถปั่นฟางให้กลายเป็นทองคำได้นะ พระราชาได้ยินเช่นนั้น ก็อยากจะพิสูจน์ จึงได้สั่งให้ทหารพาลูกสาวของชายโรงสีเข้าวัง ขังเธอเอาไว้ในห้องที่เต็มไปด้วยฟาง และวางกงล้อปั่นด้ายไว้ตรงกลางห้อง พระราชาตรัสว่า ถ้าเจ้าปั่นฟางเหล่านี้ให้กลายเป็นทองคำได้ภายในรุ่งเช้า เจ้าจะได้เป็นภรรยาของเรา แต่หากเจ้าทำไม่ได้ เจ้าก็ต้องตาย หญิงสาวนั่งตัวสั่นน้ำตาไหล เพราะนางไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง เวลาผ่านไปจนเกือบจะหมดคืน ทันใดนั้นก็มีคนแคระร่างเล็ก ใบหน้าแปลกประหลาด ปรากฏตัวออกมาจากความมืด เขาถามเธอว่า ร้องไห้ทำไมเล่าเด็กน้อย หากข้าช่วยปั่นฟางเนี่ยเป็นทองให้เจ้าได้ เจ้าจะให้อะไรข้าเป็นการตอบแทนล่ะ หญิงสาวตกใจ แต่ก็รีบถอดสร้อยคอส่งให้ คนแคระยิ้มกว้างก่อนจะนั่งลงที่กงล้อ ฟางทุกเส้นถูกปั่นออกมาเป็นเส้นด้ายทองคำสุกสกาว รุ่งเช้า พระราชาเห็นแล้วก็ทั้งตกตะลึงแล้วก็เกิดความโลภ เขาสั่งให้นำหญิงสาวไปขังในห้องที่ใหญ่กว่าเดิม เต็มไปด้วยฟางที่มากขึ้น แล้วก็ตรัสว่า ถ้าทำได้อีก เจ้าจะได้รางวัลใหญ่ แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ เจ้าก็ต้องตาย เมื่อเวลาค่ำมาถึง คนแคระประหลาดก็โผล่ขึ้นอีกครั้ง แล้วครั้งนี้เจ้าจะให้อะไรข้าล่ะ หญิงสาวยกแหวนออกจากนิ้วมอบให้เขา คนแคระจึงได้ลงมือปั่นฟางให้เป็นทองคำอีกครั้ง พระราชายิ่งเห็นก็ยิ่งโลภ แล้วในคืนที่สามเขาก็ได้สั่งให้นำหญิงสาวไปยังห้องที่ใหญ่ที่สุดในวัง ที่นั่นเต็มไปด้วยฟางสูงท่วมหัว แล้วประกาศอีกว่า ถ้าเจ้าทำได้อีก คราวนี้เจ้าจะได้เป็นราชินีของเรา หญิงสาวสิ้นหวัง เพราะไม่มีสิ่งใดเหลือที่จะมอบให้เป็นค่าตอบแทน แต่แล้วคนแคระประหลาดก็กลับมาอีกครั้ง แล้ววันนี้เจ้าจะให้อะไรข้าล่ะ หญิงสาวน้ำตานองหน้า พลางตอบเขาไปว่า ข้าไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ คนแคระหัวเราะเสียงแหลม <laughs> งั้นข้าขอสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลูกคนแรกของเจ้าที่จะเป็นราชินีนั่นละ หญิงสาวตกใจ แต่เพราะความจนตรอก นางจึงยอมตกลง คนแคระจึงปั่นฟางทั้งหมดในห้องใหญ่ให้เป็นทองได้อีกครั้ง รุ่งเช้าพระราชาพอใจมากๆ และไม่นานหญิงสาวก็ได้กลายเป็นราชินี กาลเวลาผ่านไป ราชินีได้ให้กำเนิดทารกน้อย แล้วเธอก็จำได้ถึงสัญญาสยองที่ได้ให้ไว้กับคนแคระประหลาด ใจของเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น และวันหนึ่งคนแคระประหลาดก็ปรากฏกายขึ้นในห้องบรรทมของนาง พร้อมเสียงหัวเราะเจื้อยแจ้ว ได้เวลาแล้ว มอบลูกของเจ้ามาให้ข้า <laughs> ราชินีร้องไห้ อ้อนวอนว่า โปรดเมตตาเธอ ข้าจะให้ทอง ให้เงิน หรือแม้แต่สมบัติทั้งหมดในวังก็ได้ แต่คนแคระส่ายหัว ไม่ ข้าต้องการแค่สิ่งที่เจ้าได้สัญญาเอาไว้ เมื่อราชินีร้องไห้ไม่หยุด คนแคระจึงใจอ่อนเล็กน้อย เอาเถอะ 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 ถ้าเจ้าทายชื่อของข้าให้ถูกภายใน3 วัน ข้าจะปล่อยเจ้ากับลูกไป <laughs> ราชินีรีบส่งคนออกไปทั่วราชอาณาจักรให้สืบหาชื่อที่ประหลาดที่สุดมาทายให้หมด วันแรกนางทายชื่อมากมาย แต่ทุกชื่อคนแคระก็หัวเราะแล้วตอบว่า <laughs> ไม่ใช่ วันที่สองนางลองทายชื่อที่ยิ่งประหลาดกว่าเดิม แต่ก็ยังไม่ถูก จนกระทั่งคืนสุดท้าย ข้าราชสำนักคนหนึ่งกลับเข้ามาด้วยข่าวแปลก เขาเล่าว่าขณะเดินผ่านป่าลึกได้ยินเสียงคนแคระเต้นรำรอบกองไฟ ร้องเพลงว่า วันนี้ข้าปั่นฟาง พรุ่งนี้ข้าจะเอาลูกน้อย เพราะไม่มีใครรู้ชื่อข้ารัมเพลสติลสกิน รัมเพลสติลสกิน รุ่งเช้าเมื่อคนแคระปรากฏตัว ราชินีก็แกล้งทำเป็นครุ่นคิด ก่อนเธอจะเอ่ยออกมาว่า ข้าคิดว่า ชื่อของเจ้าก็คือ รัมเพลสติลสกิน ใช่หรือไม่ ทันใดนั้น สีหน้าของคนแคระก็เปลี่ยนไป เขากรีดร้องเสียงดังด้วยความโกรธแค้น กระทืบเท้าลงกับพื้น จนจมลึกแล้วก็หายวับไปในทันที ราชินีและลูกน้อยรอดพ้นจากพันธสัญญาอันชั่วร้าย ตั้งแต่นั้นมา พระนางก็ใช้ชีวิตอยู่กับพระราชาและลูกน้อยอย่างสงบสุข และนี่คือเรื่องราวของรัมเพลสติลสกิน คนแคระชื่อประหลาดผู้ใช้ความโลภและเล่ห์กลมาหลอกล่อมนุษย์ แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ เพราะความจริงถูกเปิดเผย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความลับไม่มีอยู่จริง และความโลภอาจนำพาไปสู่จุดจบของตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในนิทานครั้งหน้า จากกาลครั้งหนึ่งในวันนี้ สวัสดีค่ะ